ย้อนวันวานกับวิวัฒนาการเครื่องฟังเพลงในอดีต คุณรู้จักเครื่องเล่นเพลงเหล่านี้ไหมครับ เป็นยังไงครับ รู้จักกันกี่ชิ้นบ้าง วันนี้ GMOS จะพาทุกท่านย้อนวันวานไปกับวิวัฒนาการของเครื่องฟังเพลงในอดีต ว่ากว่าจะมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้มีเครื่องฟังเพลงมาแล้วกี่ชนิดบ้าง ย้อนกลับไปในอดีต ตั้งแต่ช่วงที่มนุษย์ยังไม่รู้จักกับการบันทึกเสียงดนตรีในปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้สร้างเครื่องอัดเสียงเครื่องแรกได้สำเร็จ โดยให้ชื่อว่าโฟโนกราฟ หลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อเราพูดใส่เมาส์พร้อมกับไขลาน คลื่นเสียงจะทำ reaction กับแผ่นไดอะแฟรม และเข็มเหล็กที่ติดอยู่ตรงปลายเมาส์ก็จะสร้างร่องเสียงด้วยการขูดไปกับแผ่นดีบุกนั่นเอง จนมาในปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด อีมิล เบอร์ไลเนอร์ ก็ได้ถือกำเนิดแผ่นไวนิลรุ่นแรก ซึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อให้มันว่าแกรโมโฟน ต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ก็ได้มีการพัฒนาคุณภาพของแผ่นเสียง ทั้งในด้านความยืดหยุ่นและความคงทน รวมไปถึงคุณภาพในการแปลงคลื่นเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ยที่ต้องใช้มือหมุนลานกับเครื่อง ก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าแทน จึงเกิดเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงใหม่ที่เรียกว่า Turntable เพื่อนๆ ลองมาเดากันดูเล่นๆไหมครับว่า ก่อนที่จะเปลี่ยนวิธีการรับฟังดนตรีจากแผ่นเสียงในยุคถัดไปเนี่ย เรารับฟังดนตรีผ่านช่องทางใดมาก่อนนอกจากแผ่นเสียงบ้าง ติ๊กตอก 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 คำตอบคือวิทยุนั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของวิทยุนั้นกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดห้า มีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าไฮริช เฮิร์ช เขาได้ประดิษฐ์เครื่องมือที่สามารถนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในอากาศมาแปลงเป็นสัญญาณที่ใช้ในการสื่อสารได้สำเร็จ ผลงานของเขาได้ถูกนำมาใช้เป็นวิทยุในการสื่อสารทางการทหาร วิทยุกระจายเสียงที่ใช้ในการรายงานข่าว และกลายมาเป็นสถานีวิทยุในที่สุดกลับมากันที่เจ้าเครื่อง Turntable กันครับในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ก็ได้มีการถูกพัฒนาให้ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเล็กจนเท่ากับกระเป๋าขนาด สิบ นิ้ว ที่สามารถพกพาไปไหนด้วยก็ได้ แต่ยังไงเครื่องเล่น สิบ นิ้วมันก็พกพาลำบากอยู่ดี ในช่วงเวลานั้นเทคโนโลยีการบันทึกเสียงก็ได้ถูกพัฒนาไปอย่างมาก จนกำเนิดอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่ชื่อว่า track tape หรือเทปแปด track นั่นเอง แต่เจ้าสิ่งนี้กลับเข้าไปแทนที่ในใจของใครหลายๆคนไม่ได้ เพราะ track tape จะมีติดอยู่เฉพาะในรถยนต์ซะส่วนใหญ่ track tape จึงถูกนำมาพัฒนาจนกลายเป็นเทปคาสเซ็ตในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่เริ่มเข้าสู่ยุคอนาล็อก และเทปคาสเซ็ตนั้นนับได้ว่าเป็นยุคทองของการฟังเพลงไปเลย ด้วยความที่มันพกพาไปไหนสะดวก จึงได้รับความนิยมไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ตอนนี้เราก็เดินทางจนมาถึงยุคของเด็ก เก้าสิบ กันแล้ว แน่นอนว่าเครื่องที่ใช้ฟังเพลงในยุคนี้จะเป็นเครื่องใดไม่ได้นอกจากเจ้า Soundabout หรือเครื่อง Soundabout นั่นเอง โดยตัวเครื่องที่มีขนาดใหญ่กว่าเทปคาสเซ็ตไม่มาก และมีน้ำหนักเบา จึงทำให้ Soundabout เครื่องเล่นแบบพกพานี้เป็นที่นิยมสุดๆในยุคนั้น และในช่วงปลายปี เก้าสิบ จนถึงปี สองพัน ยุคนั้นก็ถือได้ว่าเป็นยุคทองของแผ่นซีดี ที่ได้รับความนิยมก็เพราะว่าเครื่องเล่นและแผ่นซีดีนั้นมีราคาถูกลง จนเข้ามาแทนที่เจ้า Soundabout ในที่สุด ด้วยข้อดีของมันคือการที่เราสามารถกดเลือกเพลงที่เราอยากฟัง และฟังมันวนซ้ำๆกี่รอบก็ได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่ยุคของสาว วาย ทู เค หรือในปี สองพัน ที่ได้เริ่มเข้าสู่ยุคดิจิทัล จนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมทางดนตรี และอุปกรณ์ฟังเพลง การเข้ามาของเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อย่าง iPod ในปี สอง พันหนึ่ง ด้วยความที่มันมีหน่วยความจำในเครื่องภายในตัว เราจึงสามารถซื้อหรือโหลดเพลงเข้ามาเก็บได้มากกว่า หนึ่งร้อย เพลงนั่นเอง และในช่วงของปี สองพันห้า เป็นต้นมา สมาร์ทโฟนก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และใช้ เอ็ม พี สาม มาเป็นพื้นฐานของฟังก์ชันในการฟังเพลง จนในปี สองพันสิบห้า ยุคของสมาร์ทโฟนก็เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะเราไม่จำเป็นต้องซื้อหรือดาวน์โหลดเพลงเพื่อเก็บไว้ในเครื่องกันอีกแล้ว แค่เรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถฟังเพลงที่ไหนก็ได้ที่เราอยากฟัง และในปัจจุบันนี้ยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้เราเพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีได้อย่างง่ายดายแค่กดปลายนิ้ว ในอนาคตที่มีเทคโนโลยีอย่าง ห้าจี เข้ามา และการพัฒนาของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านี้ จะทำให้เรามีอุปกรณ์ที่ใช้ในการฟังเพลงอย่างไรได้อีก น่าคิดกันใช่ไหมล่ะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันในใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ GMOS ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ